วันนี้เราก็จัดกิจกรรมมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ตามที่ทราบกันดีค่ะว่ารายล่าสุดที่โดนอุ้มไปคือพี่วันเฉลิม ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่รายแรกและไม่มีอะไรยืนยันได้ว่า จะเป็นรายสุดท้าย นอกจากนี้ในรายชื่อ คนที่ถูกอุ้มหาย คนที่ถูกรัฐ ฆ่าหนึ่งในนั้นมีบรรพบุรุษของหนูเอง คือคุณเตียงสิริขันธ์ ค่ะ และแน่นอนว่าสิ่งที่รัฐกระทำต่อคน สิ่งที่รัฐกระทำต่อผู้ลี้ภัย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เขากดขี่ข่มเหงเรา เราจะสู้ค่ะเราจะสู้ต่อไปไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราจะสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิ์เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้ยินมาว่า ทางรัฐส่งตำรวจมารวบตัวพวกเราค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ค่ะ ขอทิ้งโค้ดหนึ่งเออขอนำเรียนโค้ดของคุณของผู้กองจันดาวงศ์ค่ะ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตย
จงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ขอบคุณมากครับ
ขอนำเรียนรายชื่อผู้ที่ ถูกรัฐอุ้มหายและมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นดังนี้ค่ะ เตียงสิริขันธ์ พรมะลิทอง หายีหลงโตมีนาธนงโพอาจ ยาเจโดเลาะ แวฮารงรอหิง มายูนิต โลนียะ รอสมิงสามะแม ยะมาเต็งมารานอ แวอาซิ แวซู อับดุลเลาะ อีแต ซาตาลาโบ กูระฮัมมะอีลา อับดุลมามัน อับดุลลาชิม แวฮะเลม กูแวกามา กูอามัด อาบีอาบีเสน แวไซนุง แวนาแว อับดุลเลาะสาหลำ มูฮัมหมัด เซนเหลน ดอลอแม เจและ อับดุลเลาะอาบูคอรี อับดุลวาเฮ บานิง อะฮามะ แวดอเลาะ ซากาลียา กาเจ วันดี กาซิ อีรูวัน มะแซ มะนาเซ เลาะลาแม อิบรอฮิมเซ มุตตาซีดินมะมิง แวอีซอ มะเสง กูดือมัน วอนิ อิบรอฮิม กายอ มายูนิต โลนียะ จะปาจะนู จะวะจะโล จะวะจะกา ยะแฮจะลอ อ้อยนภาสุขประสงค์ วันธนา ทักษิมา วันรุบุญชู จะอือบอลู สงกรานต์นามพรม กมล เหล่าโสภาพันธ์ สมชาย นีรภัยจิต พิชิตจะอือ จะกรรมจะอือ จะกะจะอือ นาสีจะอือ จะแต่จะมา ขออภัยค่ะ จะแต่จะหา สมานมีธรรม บิลลี่ พอและจีรักจงเจริญ วุฒิพงศ์กฎธรรมคุณ อิทธิพล สุขแป้น สุรชัย แซ่ด่าน ภูชนะ สหายกาสลอง ชูชีพ ชีวสุด สยาม ธีรวุฒิ กฤษณะทัพไทย และรายล่าสุดค่ะ วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แปดสิบกว่ารายชื่อเหล่านี้ คือรายชื่อของผู้ที่ต้องสูญหายหรือพบเป็นศพ โดยโดยโครงสร้างที่บิดเบี้ยว โดยโครงสร้างที่ไม่เป็นประชาธิปไตยของรัฐไทย ก่อนจะถึงอันดับถัดไป ผมมีอะไรจะกล่าวสั้นๆครับผมกับพี่วันเฉลิมพี่ต้า รู้จักกันมาเล็กน้อย ผมมีสามประเด็น ที่วันนี้ผมรู้สึกผมพกความไม่พอใจ ความคับแค้น ความขุ่นข้อง ในสามฐานะ ในฐานะที่หนึ่ง ผมเองถึงไม่ได้สนิทกับคุณวันเฉลิมมากนักไม่ได้สนิทกับพี่ต้ามากนัก แต่ผมเคยเจอเขาสองครั้ง คอนโด ที่เขา ถูกลักพาตัวไป นั่นก็คือคอนโดที่ผมเคยไปนั่งกินข้าวกับเขาณจุดที่เขาเดินและถูกลักพาตัวและเขาอุทานว่าโอ๊ยหายใจไม่ออก ผมเคยเดินผ่านตรงนั้นเข้าไปหาเขา ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในวันที่ผมอยู่ ผมก็คงไม่ได้มายืนคุยกับพี่น้อง ในตรงนี้ ในฐานะที่สอง ไม่ใช่แค่พี่วันเฉลิมที่ยังต้องลี้ภัยเขาไม่ใช่คนแรก และอาจจะยังไม่ใช่คนสุดท้ายสำหรับผู้ลี้ภัย ที่จะต้อง ถูกบังคับสูญหาย ที่จะต้องสูญเสียชีวิต ไปจากความฉ้อฉล ของรัฐนี้ ผมยังมีคนสนิทอีกมากรุ่นพี่ที่สนิท อีกหลายคน ที่เขาเคยมีความทรงจำดีๆกับผมที่วันนี้เขาไม่สามารถ ที่จะมาอยู่กับเราได้ที่นี่ ที่วันนี้เขาต้องลี้ภัย ต้องพลัดที่นาคาที่นอน เพียงเพราะกฎหมายบางมาตราเพียงเพราะระบบการเมือง ที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย พอเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงครั้งนี้พี่วันเฉลิมเป็นรายที่สิบ ผมจะรู้ได้อย่างไรว่าพี่ๆคนอื่นที่ผมรู้จักพี่ๆคนอื่นที่ผมนับถือและเขาไม่ได้อยู่ในประเทศนี้ วันพรุ่งนี้ผมจะยังโทรคุยโทรคุยกับเขาได้อีก ผมจะรู้ยังไงว่าเขาไม่ใช่รายที่สิบเอ็ด และประการสุดท้าย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ตั้งแต่การปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า ตั้งแต่ครูเตียงสิริขันธ์ ตั้งแต่จิตรภูมิศักดิ์ครูครองจันดาวงศ์ มาจนถึงพี่น้องคนเสื้อแดง มาจนถึงจ่านิวและคนอื่นๆ ทำไมถึงมีแต่คนฝ่ายประชาธิปไตยที่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องหนีออกจากประเทศ ทำไมฮะ ทำไมครูเตียงต้องถูกฆ่ารัดคอไปทิ้งที่กาญจนบุรี ทำไมครูครองจันดาวงศ์ต้องถูกประหารที่สว่างแดนดิน ทำไมพี่น้อง พี่น้องคนแสดงถึงต้องถูกยิงทิ้งที่นี่ ทำไมจ่านิวต้องถูกตีทำไมมีแต่คนพวกเรา ทำไมมีแต่พวกเราที่เจ็บที่ตาย สุดท้าย ผมขอยกตัวอย่าง ท่อนหนึ่ง ของเพลง ที่เป็นเหมือนเพลงประจำนักเคลื่อนไหวขบวนการนักศึกษาของมหาลัยธรรมศาสตร์ คือเพลงจากลานโพสู่ภูพาน ไม่ได้ลองไม่ได้ลอง ตั้งต้น คือเพลงแห่งความเจ็บแค้น ในเนื้อเพลงก็บอกว่ามันตามจับ ตามฆ่า ล่าถึงบ้าน อ้างหลักฐาน จับเข้าคุกทุกแห่งหน แต่ในตอนของเพลงนั้น ในตอนจบของจากลานโพสู่ภูพาน เขาระบุไว้ว่า วันกองทัพประชาชนประกาศชัย จะกลับไปกรีดเลือดพานล้างลานโพ ในวันหนึ่ง ในวันหนึ่ง ฝ่ายประชาธิปไตยเราฝ่ายประชาชนเราคนที่ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อคนส่วนมากทำเพื่อประเทศชาติ ที่ถูกย่ำยีมาตลอดแปดสิบกว่าปีที่เราพอจะมีสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย ในวันหนึ่งที่พวกเราประเทศไทยกลายเป็นประชาธิปไตย ประชาชนจะมาทวงความยุติธรรม แบบทบต้นทบดอกเป็นเท่าทวีคูณ